สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วในการรีวิวสินค้ารุ่นใหม่จากแบรนด์ Sherman ของเรานะครับ รุ่น MIC 442 นะครับ เป็น wireless ไมค์ประชุมไร้สายย่านความถี่ UHF นะครับ การรับส่งสัญญาณของตัวเขาได้ถึง 50-100 เมตรเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ตัวไมค์ประชุมตัวนี้สามารถจูนคลื่นความถี่ได้ถึง 80 คลื่นความถี่เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ วัสดุของตัว receiver เนี่ยแล้วก็ตัวไมค์ส่งเนี่ยใช้วัสดุที่เป็นอะไรนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานใช้งานอย่างไรบ้าง แล้วก็วิธีการจูนคลื่นความถี่แต่ละตัวเนี่ยจูนอย่างไรนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยทางด้านคุณภาพเสียงที่ออกมาจากไมค์ประชุม MIC 442 ตัวนี้นะครับ เสียงที่ออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าเราพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องกันนะครับ ตัวสำหรับตัว MIC 442 เนี่ยจะมาด้วยกันทั้งหมด 2 กล่องนะครับ กล่องแรกเนี่ยก็จะเป็นสำหรับตัว receiver ตัวนี้เขานะครับ 1 ตัวในกล่องเขาจะมีตัว receiver นี้นะครับ แล้วก็จะมีสายปลั๊กไฟ AC นะครับไว้สำหรับเสียบการทำงานของตัวเครื่องเสียบไฟบ้านนะครับ สายสัญญาณไมค์ 6.3 Mix Out ตัวนี้นะครับ 1 เส้นนะครับ เสาอากาศทั้งหมด 8 เสานะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานของตัวเขานะครับ แล้วก็จะมีฟองน้ำหัวไมค์นะครับ มาด้วยกันทั้งหมด 8 อันนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกกล่องหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องนี้จะเป็นพวกไมค์ตัวส่งทั้งหมดเลย มีทั้งหมด 8 ตัว ตอนนี้ผมเอามาโชว์ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ก็คือจะมีไมค์ตัวส่งแบบนี้ทั้งหมด 8 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีคอไมค์นะครับ ตัวนี้นะครับ หัวไมค์นะครับ ทั้งหมด 8 ก้านนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มีทั้งหมด 8 ก้านนะครับ นี่แล้วก็จะมีถ่านแถมมาให้ในกล่องนะครับ ทั้งหมด 16 ก้อนนะครับ ทีนี้เรามาดูวัสดุของตัว receiver กันก่อนเลยนะครับ วัสดุของตัว receiver เขาเนี่ยเขาก็จะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยผมขอได้ยินนะครับ เป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างสามารถติดตั้งเข้ากับตู้ rack ได้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นหน้าจอ LCD ปุ่มคำสั่งต่างๆเขานะครับนี่ครับปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นช่องต่อสายสัญญาณนะครับ เป็นแบบ unbalance แล้วก็ mix out นะครับนี่ครับ balance แล้วก็ unbalance นะครับมีช่องต่อเสาอากาศเนี่ยทั้งหมดทั้ง 8 ช่องเลยนะครับ แล้วก็ส่วนไมค์ตัวส่งนะครับ ไมค์ตัวส่งนะครับ วัสดุเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกนะครับ มีหน้าจอตรงนี้นะครับ ส่วนด้านล่างก็ใส่ถ่านได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเป็นพลาสติกที่ว่าไม่ได้เบาเลยครับ มีน้ำหนักมือน้ำหนักมากๆนะครับ สามารถตั้งที่โต๊ะประชุมนะครับโต๊ะประชุมเนี่ยคือมันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ง่ายนะครับ ก็คือเนี่ยมันให้น้ำหนักได้ดีนะครับ โอเคเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปดูทางด้านฟังก์ชันการใช้งานของตัว MIC 442 กันนะครับ แล้วก็วิธีการจูนความถี่เซตความถี่ว่ามีวิธีการเซตความถี่อย่างไรบ้างนะครับ เรามาดูในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานของ MIC 442 กันนะครับ ผมมาเริ่มมาที่ตัว receiver ก่อนเลยนะครับ ที่ตัว receiver นะครับ ด้านหลังเขานะครับ ด้านหลังเขาก็จะมีนะครับ ช่องต่อนะครับ สายปลั๊กไฟ AC นะครับ ตรงนี้นะครับเสียบปลั๊กไฟ AC ก็คือเสียบเข้ากับไฟบ้านนะครับ โดยใช้สายนะครับที่เขาแถมในกล่องนะครับ เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น สายปลั๊กไฟเลี้ยงตัวเครื่องนะครับไฟบ้านของเรานั่นเองนะครับ เสียบเข้าไปได้เลยอย่างนี้นะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น ช่องต่อเสาอากาศนะครับ มีทั้งหมด 8 เสาเลยนะครับนี่นะครับ มีทั้งหมด 8 เสาเลยนะครับ ทีนี้วิธีการต่อเสาอากาศนะครับ ตัวเต้ารับของเสาอากาศเนี่ยนะครับ ก็จะมีนะครับ เงี่ยงอยู่เห็นไหมครับ ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ จะมีเงี่ยงอยู่นะครับ ส่วนตัวเต้ารับของเสาอากาศเนี่ยก็จะมีเบ้ารับอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะจะมีเบ้ารับอยู่นะครับ ให้เราใส่เข้าไปตามล็อกของเขาเลยนะครับ มันจะมีเต้ารับถ้าไม่ใส่ตรงล็อกเขาเนี่ยมันก็จะหมุนไม่เข้านะครับ พอดันเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็หมุนล็อก นี่อย่างนี้นะครับ ตามเข็มนาฬิกาเลยอย่างนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ใส่ด้วยกันทั้งหมด 8 เสาเลยนะครับ ก็คือต้องใส่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่เสาเนี่ยการรับส่งสัญญาณเนี่ยระยะมันก็จะได้ประมาณ 10-20 เมตรนะครับ เพราะว่าตัวเสาอากาศเนี่ยเป็นตัวรับสัญญาณได้ไกลนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องของ balance แต่ละ channel เขานะครับ ตัวนี้มีทั้งหมด 8 ไมค์เนาะเราก็ต้องใช้เป็นทั้งหมด 8 เส้นเลยนะครับ ก็คือ ใช้หัว XLR เนี่ยทั้งหมด 8 เส้นต่อเข้าตัวเข้ากับมิกเซอร์นะครับ ก็คือเป็นการแยกการใช้ งานไมค์ได้อิสระนะครับ แต่ว่าในกรณีที่ เราไม่ต้องการ แยกอิสระนะครับ ปรับโทนเสียงเดียวกันเลยนะครับ ให้ลูกค้าใช้เป็นช่อง mix out ตัวนี้นะครับ ตัวนี้โดยใช้สายนะครับ โดยใช้สายเส้นนี้นะครับ เนี่ยโดยใช้สายเส้นนี้ที่เขาแถมมาให้นะครับ เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ เสียบเข้าไปได้เลยอย่างนี้นะครับ เสียงไมค์ทั้งหมด 8 ตัวก็จะออกที่เส้นนี้เส้นเดียวนะครับ แต่ว่าไม่สามารถแยกอิสระได้ก็คือคุมโทนเสียงเดียวกันเลยทั้งหมด 8 ไมค์นะครับ ส่วนปลายสายด้านหนึ่งเราก็ไปต่อเข้ากับนะครับปลายสายเส้นหนึ่งนะครับ ก็ไปต่อเข้ากับลำโพงขยายก็ได้ หรือว่า แอมขยายของคุณลูกค้าก็ได้ แต่ว่าผมยกตัวอย่างตัวนี้ SB66 B2B ตัวนี้นะครับ SB6 ตัวนี้นะครับ ก็คือผมเอาไปต่อกับลำโพงขยายตัวนี้แทนนะครับ ทีนี้เรามาดูตัว ไมค์ตัวส่งกันนะครับ ที่ไมค์ตัวส่งเขานะครับ ก็จะมี เราเปิดด้านล่างก่อนเลยนะครับ ด้านล่างของไมค์ตัวส่งเขาเนี่ยก็จะมีช่องใส่ถ่านนะครับ เป็นถ่าน 2A นะครับ เราจะใช้ถ่านเป็น alkaline แบบนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะใช้เป็นถ่านชาร์จก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ครับแล้วก็ปิดฝาล็อก ครับแล้วก็พลิกขึ้นมานะครับทีนี้เราจะใส่ก้านไมค์นะครับ ก้านไมค์ตัวนี้นะครับนี่นะครับใส่ก้านไมค์ตัวนี้นะครับ ให้เราสังเกตนะครับ ตัวต้อนรับเนี่ยนะครับก็จะมีรอยบากตรงนี้นะครับนี่นะครับ จะมีรอยบากตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวก้านเนี่ยก็จะมีรอยบากเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยรอยตัวก้านก็จะมีรอยบากเช่นเดียวกันนะครับ ให้เราใส่ตรง รอยบากให้มันเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ เวลาใส่ถ้ารอยบากไม่เหมือนกันเราก็จะใส่ไม่เข้านะครับ พอใส่เข้าไปแล้วปุ๊บนะครับแล้วเราก็หมุนล็อก อย่างนี้เลยนะครับ แน่นแล้วนะครับ อีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นส่วนของฟองน้ำหัวไมค์นะครับไว้สำหรับซับเสียงนะครับ เราก็ใส่เข้าไปที่ด้านบนของหัวไมค์เขาได้เลยนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการประกอบนะครับ ทีนี้เรามาลองเปิดตัว receiver กันนะครับ สวิตช์เปิดปิดตัวเครื่องเขาอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเปิดแล้วนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะโชว์หน้าจอคลื่นความถี่การใช้งานทั้งหมด 8 ช่องความถี่เลยนะครับ ก็คือจะเป็นทั้งถี่ตั้งแต่ 00 นะครับผมลองกดดูนะสักครู่นะครับ ตั้งแต่ 00 จนถึง 1 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 0 8 0 9 แล้วก็กลับมาที่ 00 นะครับ ก็คือพูดง่ายๆเลยครับ ก็คือแต่ละ Channel A เนี่ย มีทั้งหมด 10 Channel B 10 Channel C 10 Channel D 10 Channel E 10 Channel F 10 Channel G 10 Channel แล้วก็ H 10 Channel รวมกันทั้งหมดของตัว MIC 442 เนี่ยมีคลื่นความถี่การใช้งานทั้งหมด 80 คลื่นความถี่เลยนะครับ ก็คือความถี่แต่ละช่องเนี่ยจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ก็คือสมมุติว่าตัวนี้นะครับChannel A อยู่ที่ Channel 00 คลื่นความถี่อยู่ที่ 694.60 นะครับ ดู Channel E นะครับคลื่น 00 เหมือนกัน Channel 00 เหมือนกันนะครับ แต่คลื่นความถี่อยู่ที่ 697.10 เห็นไหมครับ แต่ละ Channel อ่ะนะครับ แต่ละช่องเนี่ยคลื่นความถี่จะไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ก็คือสามารถใช้งานพร้อมกันได้ทั้งหมด 80 คลื่นความถี่เลยนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้ทั้งหมด 80 คลื่นความถี่ ตัวนี้สุดยอดมากๆเลยนะครับ ทีนี้เรามา ลองวิธีการจูนความถี่ของตัวไมค์กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเปิดตัว ไมค์ส่งก่อนนะครับ นะเมื่อเราเปิดแล้วหน้าจอจะโชว์ขึ้นคลื่นความถี่ตรงนี้ 694.85 นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า อยู่ที่คลื่นความถี่ตัวไหนนะไม่มีใช่ไหมครับตอนนี้ตัวไมค์ส่งนะครับตัวไมค์ส่งตัวนี้นะครับกับตัว receiver นะครับยังไม่ sync กันนะครับ ทีนี้ผมจะลองจูนนะครับวิธีการจูนเลยนะครับ เรามาผมจะลองเป็น Channel A นะครับ สมมติว่าผมต้องการเปลี่ยนเป็น Channel ที่ ต้องกดปุ่ม volume บวกค้างไว้นะครับกดปุ่ม volume ทางนี้ครับบวกค้างไว้นะครับจนตรงนี้กระพริบนะครับหลังจากนั้นให้เรากด เลือกคลื่นความถี่ที่เราจะใช้งานนะครับ สมมติผมเลือกไปที่ Channel 05 695.85 นะครับ ทีนี้เราต้องการจูนนะครับวิธีการจูนนะครับให้เรากดปุ่มตัวนี้นะครับให้เรากดปุ่มตัวนี้นะครับกดครั้งหนึ่งเสร็จปุ๊บพอกดปุ๊บเนี่ยก็จะมีไฟกระพริบตรง IR ตัวนี้นะครับให้เรานำเอาตัวไมค์ส่งเนี่ยมาจ่อนะครับ เอาไมค์ส่งด้านหลังตรงนี้นะครับที่เป็น ดำๆตรงนี้นะครับเลนส์ดำๆตรงนี้นะครับมาจ่อเข้ากับ ไฟ IR สีแดงตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะ ตอนนี้ผมเลือกแล้วนะครับผมต้องการเซตแล้วนะครับ กดปุ๊บมันจะขึ้นว่า IR แล้วเราก็ หยิบตัวนี้มาใกล้ๆตอนนี้ยังไม่เข้านะครับให้เรากดอีกครั้งหนึ่ง กด นะครับกดปุ๊บแล้วเราก็เอามาใกล้ๆ เห็นไหมครับเข้าไหมครับ ตอนนี้สัญญาณยังไม่เข้านะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยนะครับ ตอนนี้สัญญาณเข้าแล้วนะครับก็คือเห็นไหมครับ 695.85 แล้วก็ตัวหน้าจอก็เป็น 695.85 นะครับ ก็คือวิธีการจูนที่ว่าสัญญาณยังไม่เข้าเนี่ยก็คือ ในกรณีที่เราจูนปุ๊บเนี่ยมีสัญญาณไฟสีแดงตรงนี้ขึ้นมานะครับให้เราเอาตรงนี้นะครับ ไปอยู่ใกล้ๆเลยนะครับตรงเนี้ยนะครับให้ไปอยู่ให้มันสัญญาณซิงก์กันให้ได้นะครับ ซึ่งทั้ง8ตัวต้องจูนเหมือนกันหมดนะครับก็คือ8ตัวต้องจูนเหมือนกันหมดในการเซตความถี่นะครับ ในกร เซตความถี่ก็ต่อเมื่อนะครับสัญญาณมีสัญญาณรบกวนเข้ามานะครับวิธีการเซตความถี่ของแต่ละตัวนะครับ สมมติว่าในกรณีที่ตัวหนึ่งมันใช้อยู่ที่ 695.850 ส่วน ตัวอีกตัวหนึ่งมี 695.50 ซึ่งคลื่นความถี่ใกล้กันเราสามารถจูนขึ้นไปที่ 701 ได้เลยนะครับทำให้สัญญาณไม่ตีกันไม่ขี่กันนะครับ ทีนี้ไอ้ปุ่มตรง volume ตรงนี้นะครับนอกจากเซตแล้วเราก็สามารถเพิ่ม volume ได้ด้วยนะครับก็แค่ เมื่อกี้เราเซตเรากดค้างถึงจะเซตได้ใช่ไหมครับทีนี้ เราจะเพิ่ม volume ใหม่นะครับเราแค่กดครั้งเดียวไม่ต้องกดค้างนะครับกดแบบ เนี่ยครับ นะครับเป็น volume นะครับ กดลงก็คือเป็น volume ลง ลดเสียงนะครับ กดขึ้นก็เป็นเพิ่ม volume นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แต่ละตัวมีเหมือนฟังก์ชันเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ แต่ละ channel นะครับ ทีนี้เรามาทดสอบเสียงกันนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ไมค์ตัวนี้นะครับคลื่นความถี่ 695.85 ตัวนี้ในการทดสอบเสียงนะครับ เช็ค 1 2 3 4นะครับนี่คือเสียงที่ออกจากไมค์ที่ผมพูดอยู่นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวเนี้ยนะครับนี่ครับ นะครับ ตัวนี้ที่ผมพูดอยู่เช็ค 1 2 3 4นะครับ ดูที่หน้าจอได้เลยนะครับ จะมีสัญญาณนะครับ จะมีสัญญาณ AF กระพริบตามจังหวะที่ผมพูดนะครับ เวลาที่ผมหยุดพูดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ ก็จะเงียบไปเลยเห็นไหมครับนะครับ ก็คือ ไมค์ตัวนี้สามารถใช้งานต่อเนื่อง ใช้งานพร้อมกันได้ทั้งหมดเนี่ย80 ชุดเลยนะครับ 80 ไมค์ความถี่นะครับ ตัวนี้สุดยอดมากก็เหมาะสำหรับตามห้องประชุมต่างๆนะครับ ตามห้องประชุมนะครับ ตามโรงเรียนนะครับ ห้องสัมมนาเนี่ยก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็การเดินสายสัญญาณต่างๆเนี่ย ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ก็แค่วางตัว receiver ต่อตัวสายไมค์เข้ากับตัวแอมป์ขยายหรือว่าลำโพงขยายเนี่ย ก็สามารถใช้งานประชุมของคุณลูกค้าได้เลย ตัวนี้สุดยอดมากๆนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับไมค์ประชุมไร้สายรุ่นใหม่จากแบรนด์ Sherman ของเรานะครับรุ่น MIC 442 นะครับต้องบอกเลยนะครับทางด้านฟังก์ชันใช้งานเนี่ยใช้งานง่ายมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นโหมดของการจูนคลื่นความถี่ตัวนี้ก็ จูนคลื่นความถี่ได้ง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวไมค์ส่งในตัวไมโครโฟนไมค์ส่งเนี่ยก็แค่ใส่ถ่านเสียบคอไมค์นะครับ เปิดสวิตช์ก็สามารถใช้งานไมโครโฟน MIC 442 ได้แล้วนะครับ ส่วนเรื่องคุณภาพเสียงที่ออกมานี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยมีการดูดซับเสียงที่ทำได้ดีมากอยู่แล้วนะครับ การความไวในการรับเสียงนี่สูงมากๆนะครับ แล้วก็ตัวเขามีระบบกำจัดสัญญาณรบกวนได้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวไมค์ส่งกับตัว receiver เนี่ยระยะการรับส่งของตัวเขาเนี่ย50-100 เมตรตัวนี้สุดยอดมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ลูกค้าเนี่ยในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยเอาไปใช้ในที่ห้องประชุมต่างๆเนี่ย ใน 1 ชุดเขามีไมค์อยู่แล้ว 8 ตัว ลูกค้าสามารถสั่งซื้อเพิ่มเป็น 2 ชุด 3 ชุด ก็สามารถใช้งานไมค์พร้อมกันได้หมด 24 ตัวนะครับ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีความถี่ใช้งานได้ถึง 80 คลื่นความถี่เลยนะครับ ในกรณีที่ ลูกค้า ใช้งานประชุมอยู่ประชุมสัมมนาต่างๆ แล้วมีเสียงแทรกจากห้องข้างๆซึ่งคลื่นความถี่ใกล้เคียงกันกับตัว MIC 442 ตัวนี้ เราสามารถจับปรับจูนคลื่นความถี่หนีคลื่นความถี่เดิมได้นะครับ แล้วสัญญาณจะไม่มีการกวนกันตัวนี้สุดยอดมากๆนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ MIC 42 ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับเอาไปใช้ห้องประชุมห้องสัมมนาต่างๆนะครับ ที่ต้องการ ประชุมนะครับที่มีผู้ประชุมหลายหลายคนนะครับ แล้วก็ต้องการใช้ไมค์นะครับ แล้วก็ตัวไมค์แต่ละตัวเนี่ยตัวนี้จะไม่มีไมค์ประธาน แต่ว่าตัวไมค์เขาเนี่ยมีระบบ ระบบปิดเสียงโดยอัตโนมัติ ก็คือลูกค้าแค่กดปุ่มสวิตช์เปิดของตัวไมค์ส่ง กดแค่ครั้งเดียวนะครับ จะเป็นการปิดเสียงไมค์ของตัวไมค์ส่งเขานะครับ ถ้ากดค้างคือจะเป็นสวิตช์ปิดนะครับ กดค้างคือปิดตัวไมค์ส่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ทางด้านที่ต่างๆนะครับ โรงงานการผลิตของตัวไมโครโฟนตัวนี้นะครับ MIC 442 นะครับ อยู่ที่ประเทศไทยของเรานะครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจจะสั่งซื้อหรือจะสอบถามวิธีการใช้งานเพิ่มเติมของรุ่น MIC 442 หรือสินค้ารุ่นอื่นจากแบรนด์ Sherman ของเรานะครับ ให้คุณลูกค้าแอดไลน์เข้าไปที่ @Sherman นะครับสำหรับคลิปวิดีโอครั้งนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ